สวัสดีค่ะ NISSAN FRONTIER นะคะ รถยนต์ปี 04 เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน ราคา 89,000 บาท บอดี้สวยๆ เดิมๆ บางๆ นะคะ ทั้งคันเลยค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมสนิทเลยนะคะ ไม่เคยมีชนค่ะ เลขคานอยู่ครบ 89,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันก็มีริ้วรอยบ้างนะคะ เล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ ภายในสวยๆ ค่ะ พร้อมใช้นะคะ แอร์เย็นภายในสวยเบาะไม่ขาดไม่มีทรุด น็อตไม่เคยแกะทำนะคะ เกียร์เข้านิ่มขับขี่ดีค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ กระจกออโต้คนขับ ปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ คันนี้ด้านหลังปูกระบะแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะคะ สนใจ 89,000 บาท NISSAN FRONTIER เกียร์ธรรมดาปี 04 คันนี้ ติดต่อดูรถได้ที่ถนนร่มเกล้า1แถวสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายตรงหาเจ้าของรถได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ค่ะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ